สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ วันนี้จะเป็น Master Grade นะฮะ เป็น RX-78-2 นะครับ เวอร์ สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ผมจะเปิด สาม กล่องเลยนะครับ แล้วว่า สาม กล่องตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นงานจับฉลากนะครับ Ichiban KUJI นะครับ ซึ่งร่วมกับทางบันเพสโตนะครับ ซึ่งงานจับฉลากเนี้ย การได้มาก็คือตามชื่อนะครับ ก็คือจับฉลากนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ในงานสักงานหนึ่งผมจำชื่องานไม่ได้แล้วจริงๆขออภัยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีขายตามปกติด้วยนะครับ กล่อง สาม กล่องนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับ มาจากทางร้าน Gundam for You นะครับ ซึ่ง สาม กล่องนี้จะมีทั้งกล่อง A กล่อง B นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งกล่องนะครับ ที่เป็นกล่องสีซีดนะฮะ สำหรับราคานะครับ เอ่อไม่ทราบจริงๆนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ คิดว่าน่าจะยังมีอยู่นะครับสำหรับทางร้าน Gundam for You นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ร้านไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับ สาม กล่องนี้หน้าตานะครับ มันก็จะเหมือนกัน สอง กล่องตรงนี้จะเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบสีซีดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบเต็มสีแบบปกติเลยอย่างนี้นี่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใกล้ๆถ่าย close up กันอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ กล่องนี้กล่อง A นะครับ นี่ เดี๋ยวความพิเศษของแต่ละกล่องนั้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้ากล่องกันใกล้ๆนะครับ นี่ก็คือกล่อง A นะฮะ Master Grade นะครับ หนึ่งต่อร้อย RX เจ็ดสิบแปด เวอร์ สามจุดศูนย์ นะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่อง B นะครับ ซึ่งกล่องสีซีดเนี่ยก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะฮะ อ่า ขออภัยตอนนี้ใช้กล้องแบบมือเดียว โอเค อ่า มาดูด้านข้างนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ นี่หน้าตานะ หน้าตาจะเหมือนกัน นี่ สำหรับกล่องสีซีดก็เช่นเดียวกันนะครับ สีมันก็จะซีดตามนี้ นี่ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเขียนว่าเป็น B นะ อันนี้ก็จะเป็น A นะครับผม Close Combat Mobile Suit Prototype นะฮะ เขียนเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า นี่ เหมือนกันนะครับทั้งสามกล่องเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันที่กล่อง A ก่อนแล้วกันนะครับ อึชื่อ ก็มาดูที่ถุงนะครับก็จะเป็น part สีนะฮะ อันนี้ก็ดูเหมือนแบบปกตินะ มีหนึ่งนะครับ สองอันนี้เป็น part ใสละ สาม สี่ ห้า หกนะครับ มีหกถุงนะครับแล้วก็จะเป็น part เออเป็นหนังสือคู่มือนะฮะ ในแบบต่อ ก็เป็นคู่มือของตัว สามจุดศูนย์ ปกตินะฮะ ตัวนี้ไม่ได้มีเพิ่มอะไรพิเศษนะครับนอกจากว่าตัว part ชิ้นส่วนจะเป็นใสบางส่วนนะครับ โอเคคู่มือปกติ อ่ะ มาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูรวมๆนะครับว่าแต่ละกล่องมันแตกต่างกันยังไงนะ ต่อมานะครับกล่อง B มาเปิดกล่องกัน ปึ๊บอ่า เปิดขึ้นมาก็จะคล้ายๆกันนะครับอ่ะถุงที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็ คู่มือนะครับเหมือนกันเปียบนะฮะ ต่อมานะฮะก็จะเป็นกล่องสีซีดนะครับซึ่งหน้ากล่องเนี่ยก็จะเหมือนกับกล่องของกล่อง B นะฮะ มา หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะแล้วก็คู่มือนะครับ เท่ากันเลย เดี๋ยวเรามาดู ทีละแผงนะครับแล้วก็จากทีละกล่องกันเลยนะครับว่า A B C อะไรเงี้ยมันเรียงกันแล้ว ชิ้นไหนมันไม่เหมือนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตรงนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะเทียบกันไปเลยนะครับทุกๆอย่างนะครับที่อยู่ในกล่องในแต่ละกล่องนะครับมีอะไรบ้างเราก็มาเริ่มกันที่คู่มือนะฮะคู่มือก็จะเหมือนกันนะครับทั้งสามกล่องเลยนะฮะใช้แบบเดียวกันนะครับก็คือคู่มือของตัว RX เจ็ดสิบแปด สอง นะครับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นั่นเอง part แรกนะครับก็จะเป็นแผง B นะฮะจากของกล่อง A B แล้วก็กล่องสีซีดตามลำดับนะฮะเดี๋ยวก็จะเป็นตามลำดับอย่างนี้นะครับทุกๆแผงไปนะครับเรามาดูกันที่กล่อง A กล่อง A นะครับก็จะเป็นตัว part สีฟ้านะฮะแบบเดิมนะฮะ นี่ แต่ว่าของทาง B นะฮะ แล้วก็กล่องสีซีดเนี่ย จะเป็น part ที่เป็นชิ้นใสนะครับ นี่ก็คือจะเหมือนกันนะครับ ในสองกล่องนี้นะครับ ทีนี้เอามาเทียบกันนะฮะ ก็จะเห็นถึง ความแตกต่าง นะครับ ต่อมานะครับเป็นแผง C นะครับ ซึ่งทั้งสามกล่องนะครับ จะเหมือนกันทุกประการนะครับ ก็จะเป็นชิ้นใสนะครับ ตามนี้เลย ที่ต้องเป็นชิ้นใสเพราะว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวหัวนะครับ แล้วก็ ตัวของดวงตานะครับ ซึ่งตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ขีดสอง เนี่ย เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ตัวนี้ก็สามารถใส่ แอล อี ดี ลงไปที่ลำตัวได้นะครับ ก็อยู่ใต้หัวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นแผง D นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ากล่อง A นะครับ จะเป็น part ชิ้นใสนะครับ ในส่วนของตัวโล่นะครับ แล้วก็ตัวกระบอกของบาซูก้านะครับ แล้วก็จะมีตัว beam saber นะฮะที่เป็น part ชิ้นใสนะครับ สำหรับของกล่อง B และกล่องสีซีดนะครับ จะเป็น part ชิ้นสีขาวธรรมดานะฮะ สามแผงตามนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็คือแผง E นะครับ ในส่วนของกล่อง A นะครับ ก็ยังจะเป็นตัว part ใสอยู่นะครับ เฉพาะสีแดงนะครับที่เป็น part ใสนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโล่นะครับ ชิ้นเท้านะครับผม นี่ แล้วก็ชิ้นตรงข้างเอวนะครับ ที่เป็น part ใสนะครับ ตรงนี้ก็เป็น part ใสนะฮะ สำหรับ part ชิ้นสีเหลืองนะครับ ก็ปกติ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ของแผง เอ่อของกล่อง B นะครับ แล้วก็กล่องสีซีดเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็น part ใสในส่วนของสีฟ้านะครับ นี่ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าแบบปกติไปนะฮะ อ่ะ เพื่อ เทียบกันนะครับ ก็คือจะสลับนะครับในตำแหน่งที่เป็น part ใสของแต่ละอันกันนะครับ กล่อง A กล่อง B แล้วก็กล่องสีซีดนะครับ ซึ่งอันนี้จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แยก ต่อมานะครับจะเป็น part ของ เอฟ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ เอฟ สอง นะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง A กล่อง B นะครับ แล้วก็กล่องสีซีดนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะฮะ ทั้งกล่อง B แล้วก็สีซีดเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ part ของ เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง นะครับ จะเป็นส่วนประกอบของตัวขานะครับ เป็น part ชิ้นสีขาวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ part ใสนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ใสทะลุ ทั้ง เอฟ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ เอฟ สอง อันนี้มาเทียบกันนะ โอเค นี่คือ เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สอง นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็น part ของ จี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ จี สอง นะครับ โดยที่กล่อง A นะครับ จะเป็น part ใสแทนนะครับ และกล่อง B นะครับ และกล่องสีซีดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นสีเทานะครับ ก็คือขาวนั่นแหละ แต่มันคนละโทนที่มา เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นสีตัดกันนะครับ ระหว่างสีขาวแล้วก็เทา อ่า อันนี้ จี หนึ่ง นะครับ จี สอง ทีนี้มาเทียบกับ part ชิ้นใสนะครับ นี่ เราก็จะเห็นตัว part ที่เป็นกระโปรงนะฮะ ก็เป็นชิ้นใสแล้วก็ชิ้นของตัวเท้านะครับ ต่อมานะครับเป็นแผง เอช หนึ่ง แล้วก็ เอช สอง นะครับ ซึ่งทั้งสามกล่องเป็น part ใสหมดเลยนะครับ อ่า เป็น part ใสตรงนี้หมดเลย นี่ ให้ดูกัน นี่ ก็คือทั้งสามกล่องนะครับ สรุปว่า เอช หนึ่ง เอช สอง เหมือนกันหมดเลย ต่อมาแผง I นะครับ เป็นชิ้นส่วนโครงในนะครับ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ ทั้งสามกล่องนะครับ แล้วก็โครงในจริงๆนะเนี่ย มันเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของตัว I ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูของตัว J ตามไปนะครับ โอเค นี่ เป็น part โครงในนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นแผง เจ หนึ่ง แล้วก็ เจ สอง สามกล่องนี้จะเหมือนกันหมดเลยนะฮะ เป็น part ชิ้นส่วนโครงในนะครับ อ่า เรามาดูกันใกล้ๆนะฮะ อันนี้เป็น เจ สอง นะครับ แล้วก็ เจ หนึ่ง นะครับ นี่ ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือแผง K นะครับ ซึ่งจะเหมือนกันทั้งสามกล่องนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ เป็น part ของ part อาวุธนั่นเองนะฮะ นี่ อ่า มาดูกันใกล้ๆ เป็น part ชิ้นส่วนของตัวบาซูก้านะครับ แล้วก็ตัวปืนนะฮะ ต่อมานะครับก็คือแผง L ซึ่งแผง L จะเหมือนกันอีกนะครับ ทั้งสามกล่องเป็นในส่วนของตัว Backpack นะครับ แล้วก็ตัวหลังมือนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นลำตัวนะครับ ด้านใน ต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ Beam Saber พี ซี มือที่ขยับได้ทุกข้อนิ้วนะครับอ่าอันนี้ พี ซี ด้วยนะสามอันปุ๊บ นี่เลย ครบหมดแล้วนะครับสำหรับกล่อง A กล่อง B แล้วก็กล่องสีซีดนะครับ มามาฟังสรุปกันเลยดีกว่าครับผม และนี่ก็คือแผงทั้งหมดนะครับของทั้งสามกล่องของตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง นะครับ งานจับฉลากนะครับ ก็จะเห็นว่าในแผงเนี่ยของตัวกล่อง B แล้วก็กล่องสีซีดเนี่ยจะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะได้กล่องที่มันแตกต่างก็คือของตัว A ตัว B เท่านี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่อยากได้เก็บครบเซตนะฮะก็เก็บครบเลยฮะ A B แล้วก็กล่องสีซีดนะครับผมตามแผงที่ได้ให้ดูไปทีละช็อตทีละช็อตเลยนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ทีนี้จุดสังเกตก็คือจะไม่มีแผง A ซึ่งแผง A ก็จะเป็นในส่วนของตัว Core Fighter ซึ่งตัว Core Fighter เนี่ยทาง Bandai ก็แยกออกไปอีกนะครับ เป็นกล่องงานจับฉลากนะครับ ซึ่งจะเป็นมีทั้งหมดอยู่ ห้ากล่องนะครับ ก็ไล่ไปถึง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดกล่องนะครับ แล้วก็รีวิวในวันถัดไปนะครับสำหรับในการทำ speedbuild นะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะต่อแค่สองตัวนะครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันมันเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยวจะนำทั้งสองตัวนะครับ มาเทียบในจุดต่างที่เมื่อต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคคร่าวๆนะครับสำหรับการเปิดกล่องงานจับฉลากนะฮะ Ichiban KUJI ร่วมกับทางบันเพสโตนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะฮะก็สามารถสอบถามกันที่ร้าน Gundam for You ได้นะตามที่บอกไปเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม